สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาดูพัฒนาการต้นหอมครับผมที่เราปลูกไว้รอบก่อนครับผมเนาะ มีอยู่4กระถางครับผมเนาะ วันนี้ก็จะพามาดูกันแล้วก็จะพามารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย แล้วก็จัดการ ดึงใบเก่าออกครับผม ก็จะมีใบที่แห้งตายไปครับ ตัวนี้จะเป็นหอมเลยชนิดดอกครับผมสีเขียวจะค่อนข้างเขียวอมแบบ สีเขียวอ่อนๆหน่อยแล้วก็จะเป็นพันธุ์ที่ไม่มีดอกจะเป็นสีเขียวค่อนข้างที่จะเข้มครับผม ก็เป็น2กระถางข้างหลังสุดนี่แหละครับผมเนาะ มาเริ่มจัดการกันเลยครับผมอันดับแรกก็คือเราจะมาพรวนดินของน้องก่อนเพื่อให้อากาศ ไหลเวียนในระบบรากได้แล้วก็ มาดึงใบแห้งครับผมทิ้ง เพื่อให้มีใบใหม่แล้วก็ลิกลีบ ของใบครับผมเนาะดึงออกเพื่อให้มี ใบใหม่โผล่พ้นขึ้นมาครับผม นี่ครับก็จะมาดึงลักษณะนี้เลย แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีมีดตัวเล็กครับผมเนาะ จิ้มดินพรวนดินขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้เลย ระวังอย่างหนึ่งก็คือรากของน้องเขานะครับผม อย่าให้โดนรากของน้องเขาเยอะเกินไป การพรวนดินแบบนี้จะทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็ ถ้าเราอยากจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็โรยลงได้เลยแล้วก็คลุกเคล้าพรวนขึ้นมา เพื่อให้น้ำและอากาศทำปฏิกิริยากับพืชได้ดีครับผมเนาะ พืชสามารถนำอาหารและอากาศไปใช้ได้ครับผม ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆครับผมประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กระถางต่อไปตัวที่2เลยก็ดึงออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็ใช้มีดตัวเล็กครับผม ดึงพวก วัชพืชตัวเล็กๆที่มากับปุ๋ยคอกด้วยแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มลงไป ลักษณะคุ้ยขึ้นมาเพื่อให้ พืชได้นำอาหารและอากาศไปใช้ครับผมเนาะ อย่างน้อยนะครับทำอาทิตย์ละ1ครั้งครับผมเนาะ ก็ในระหว่างที่ทำเราสามารถใช้ปุ๋ยคอก หรือว่าดินหมักแกลบดิบแกลบเผาที่เรา นำมาผสมหรือว่าจะเป็น ใบก้ามปูใบสำชากากมะพร้าวใส่ เพื่อทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็มีอากาศไหลลงดินครับ อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยในการทำ ก็คือมีการเด็ดใบออกใบไหนที่หักเนาะก็เด็ดออกแต่ง เขาให้สวยงามอยู่ตลอดเวลามีใบธงชูครับผม อันนี้คือใบที่หักงออาจจะโดนแสงแดดหรือว่า แรงลม หรือว่าจะมีสัตว์เลี้ยงต่างๆครับผม ก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้เราก็มาจัดการดึงออก เพื่อให้เกิดความสวยงามและก็ใบใหม่ที่จะแทงขึ้นมาในลักษณะที่สมบูรณ์แบบและ สวยงามครับ พร้อมแล้วก็เหมือนเดิมทำขั้นตอนแบบเดิมครับผมจิ้มๆลงไปเลย แล้วก็คุยดินขึ้นมา นำปุ๋ยคอกที่เป็นตัวเม็ดใหญ่หรือว่าดินหมักโรยใส่ด้านหน้าเหมือนเดิมครับ โอเค สองกระถางนี้คือจะเป็นหอมดอกหอมเลยชนิดที่ไม่มีดอกครับผม ตัวนี้กอของเขาค่อนข้างที่จะแก่แล้วผมนับดูกระถางหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ10ลำต้น ตัวนี้ เขาจะแตกใบไม่เกินประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ลักษณะเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าเขาสุดทางใบครับผมเราต้องนำลำต้นออกมาแยกเพื่อให้เขาแตกกอได้อีกเขาจะสวยงามกว่านี้อีกถ้าเราทิ้งไปนานๆ คล้ายๆกอเขาจะโทรมครับผมใหญ่ขนาดไหนก็ลักษณะใบของเขาจะไม่ค่อยสวย อันนี้ผมพรวนดินรอบหน้าอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มทำการแยกกอได้แล้วก็เตรียมดินได้เลยครับผมเนาะ ก็ผสมอย่างเบื้องต้นที่ผมทำไว้คลิปไว้ก่อนครับผม ก็จะมีพวก อินทรีย์วัตถุต่างๆแล้วก็ดินที่เราปรุงไว้ครับเตรียมตัวเลย ส่วนตัวนี้ก็ มานับดูแล้วก็อาทิตย์หน้าจะขยายได้ครับผมตัวนี้ก็ซ่อมแล้วก็พรวนดินไปก่อนเตรียมตัวเป็นกอใหม่ได้ครับ ดินที่เยอะเกินไปเราก็สามารถดึงออกได้ครับผมบางทีเราใส่ อินทรีย์วัตถุเยอะเกินไปเขาอาจจะย่อยยาก หรือว่ารดน้ำแล้วเขาไม่ซึมลง หรือว่าเติมดินขึ้นไปเยอะ เลยขอบกระถางทำให้ไม่เกิดการเก็บน้ำแล้วก็ซึมน้ำก็จะเป็นอุปสรรคในการปลูกพืชทำให้ดินแห้ง เกิดจากแสงแดดลม หรือว่าปัจจัยอย่างอื่นอากาศร้อนครับผมเนาะ อันนี้คือพันธุ์ที่มีดอกครับผมก็เขาจะสวยงามที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วจะอยู่ประมาณนี้ ผมจะมีอินทรีย์วัตถุก็คือเป็นตัวขี้วัวที่ผมหมักไว้จะเป็นก้อน ผมจะไม่บี้ให้เป็นละเอียดเพราะว่าผมจะทำเป็นก้อนเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อให้ดินที่อยู่ข้างล่าง มีอากาศครับผมเนาะ อันนี้ตัวที่เหลือก็จิ้มเป็นลักษณะแบบนี้ได้เลยครับ ต้นหอมเขาจะชอบแสงแดดน้ำความชื้นครับผม แล้วก็อากาศที่มีค่อนข้างเย็น ถ้าร้อนเกินไป แสงแดดร้อนเกินไปแผดเผา ตัวนั้นก็ไม่ดี เราต้องทำผ้าคลุมหรือว่าสแลนประมาณ 60% ส่องเขาไว้ ส่วนประมาณช่วงหน้าหนาว ก็อุณหภูมิอยู่ประมาณ 21 22 23 24 ประมาณนี้ ถือว่าโอเคอยู่ แสงแดดแป๊บเดียวก็ 3-4 โมงก็ค่อนข้างเย็นก็เป็นผลดีกับพืชครับผมเนาะโอเค เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้ครับผม อันนี้ตอกอที่เราจะขยายนะ เรามานับดูแล้วมีแม่ของเขาอยู่ประมาณ 11-12 ต้นครับผม อีกกระถางหนึ่ง 12 ต้น ก็เตรียมตัวแยกกอได้เลยครับตัวนี้ เสร็จสิ้นแล้วเราก็จะทำการรดน้ำครับผมเนาะ เพื่อให้มีความชุ่มชื้นในดิน แล้วก็ให้พืชนำน้ำอากาศและก็ปุ๋ยไปใช้เป็นพลังงานครับผม ไปสังเคราะห์แสงใช้ในกระบวนการเมตาบอลิซึมอะไรต่างๆครับสำหรับหอมเลยที่ปลูกครับผม เขาจะชอบค่อนข้างไปทางดินที่เป็นอินทรีย์ เพราะว่าเป็นประโยชน์ต่อเขามาก ในเรื่องของอากาศ ถ้ามีความร้อนอะไรต่างๆ เขาก็ยังดำรงชีวิตดำรงชีพของเขาไปได้ดีโดยปกติ ไม่เกิดความร้อนในดิน ไม่เกิดความร้อนในใบครับผม ต้นเขาก็จะลักษณะแบบนี้เลย อันนี้ค่อนข้างที่จะสวยขึ้น อยู่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็น่าจะเขียวชอุ่มขึ้นครับผม ถ้ามีอากาศเย็นๆอยู่ประมาณนี้ เราก็คอยหมั่นดูแลรักษาก็คือ คอยเด็ดใบลิใบตัวไหนที่มันแห้งตายแล้วก็พรวนดินอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง อันนี้เป็นลักษณะขี้วัวที่ผมหมักไว้ ผมจะใส่ลักษณะเป็นก้อนแบบนี้เลยครับ เพราะจะเกิดความโปร่งร่วนในดิน จะเป็นธรรมชาติมากที่สุด อย่างน้อยเรามาหมักไว้ประมาณเดือน2เดือนหรือ3เดือน เพื่อให้เกิดการคลายความร้อนจากดินหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่เราเอามาหมักครับผม ระวังเรื่องขี้หมูและขี้ไก่เขาจะมีความร้อนมาก ค่อนข้างที่จะดีครับ ตัวนี้ประมาณ 3 เดือนใช้ได้เลย ตัวนี้เขาจะกลายเป็นชั้นดินแล้ว ขุดขึ้นมาแล้วก็ใช้ผ้าคลุม แล้วก็ใส่กากน้ำตาล แล้วก็ใช้น้ำรด แล้วก็ผ้าใบครับผมคลุมไว้ นี่เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เวลาเราปลูกพืชแล้ว พืชสามารถนำไปใช้ได้เลยครับผม โดยไม่มีความร้อน ไม่เกิดความเสียหายต่อพืช ต่อรากพืชเลย เสร็จจากหอมเลยก็จะมีหอมแบ่งที่ผมปลูกไว้ใส่ลาบครับผม จะมีสองกระถาง ก็ทำการพรวนดินเหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งก็แยกออกมา เพราะว่ากอของเขาค่อนข้างที่ใหญ่ หอมแบ่งกับหอมเลยลักษณะจะคล้ายกัน แต่หอมแบ่งเขาจะเป็นการลงหัว หอมเลยจะไม่มีการลงหัว หอมแบ่งถ้าเราส่องดูจริงๆ จะมีการลงหัวอยู่ แต่ถ้าเราไม่ดึงหัวนั้นมาตากแดดไว้ เราก็สามารถตัดใบไปทำกับข้าวอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งได้ เราเอาหัวของหอมไปปลูก เขาก็จะขึ้นต้นใหม่มาเรื่อยๆ ลักษณะของเขาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ หอมเลย แต่แตกต่างก็คือต้นเล็กกว่า แล้วก็หอมเลยจะไม่มีหัวเลยครับผม หอมแบ่งจะค่อนข้างมีหัวครับผม ส่วนกลิ่นก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยครับผม หอมแบ่งจะเหมาะสำหรับการใส่ลาบใส่แกงเหมือนกัน แต่หอมเลยจะเป็นการใส่แกงครับผม คือของเขาจะเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนหอมสมัยแต่ก่อน เวลาคุณยายหรือคุณแม่เขาจะทำแกงปลา แกงไก่ แกงคั่วเนื้ออะไรต่างๆ สมัยก่อนจะมีหอมเลยอยู่ประจำบ้าน เวลาเราใส่ตัวนี้รสชาติของเขาจะหวาน กลมกล่อม และที่สำคัญเวลาปลูกแล้วมันไม่ตาย ยิ่งเราใส่ปุ๋ยคอก ต้นของเขาก็จะเขียวขึ้นเรื่อยๆ สามารถนำใบมาใช้ในการประกอบอาหารได้ตลอดเลยครับผมเนาะ นี่เราก็จะเริ่มรดน้ำไปครับผม รดทุกกระถางนะครับที่เราพรวนดินไว้ครับผม เพราะว่าจำเป็นอย่างยิ่ง กลัวรากช้ำ และก็ดินอาจจะแห้งได้ ก็รดน้ำแล้วก็หาที่เหมาะสมให้เขาอยู่ ร่มเกินไปก็ไม่ดี แดดเกินไปก็ไม่ดี หรือมีช่วงแสงอยู่ประมาณตอนเช้าไม่เกินเที่ยง ช่วงบ่ายก็มีร่ม ตัวนี้ดีมาก ลองทำดูแล้วครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูชนิดของพืชด้วย แล้วก็ฤดูกาลของพืชด้วยครับผม เพราะว่าพืชแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกัน พอเรารดน้ำเสร็จก็เตรียมตัวครับผม เก็บขึ้นที่เขาอยู่ เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จสิ้น ต่อไปก็เตรียมตัวยกกระถางขึ้นเก็บ หาที่พักให้เขา สองตัวนี้จะเป็นพันธุ์หอมแบ่งครับผม สองกระถาง ก็จะเขียวขึ้นมาหน่อย เพราะว่าผมใช้ตัวขี้หมูเข้าไปใส่ครับผม แล้วก็มีขี้วัวที่ผมหมัก แล้วก็ดินด้วย เป็นแกลบเผาด้วยครับผม ส่วนหอมเลยกำลังงามขึ้นมาครับผม พันธุ์ที่มีดอก สีของเขาจะเขียวสวยมากเลย ประมาณนี้ครับ โอเค เพื่อป้องกันพืชและสัตว์เลี้ยงเนาะ ก็ยกขึ้นที่สูงครับผม โดยเฉพาะไก่ เพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกอะไรต่างๆ เขาจะชอบมาคุ้ยเขี่ย ก็หาที่สูงๆ ผมก็ยกขึ้นกำแพง เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้ครับผม แล้วก็มีแสงแดดส่องพอประมาณครับผม พอประมาณเลยบ่ายโมงไปก็หลบแสงขึ้นมา ฝากด้วยครับกับคลิปหอมเลย กดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ